ทำไมผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงดีๆ ซื่อสัตย์กับเขา คุณยอมทุกอย่าง คุณให้เขาเพียงคนเดียว คุณพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา คุณพร้อมอยู่ตรงนี้เพื่อเขา อะไรก็ตามดีไปหมดเลยอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของผู้หญิงดีๆ แบงค์ร้อยที่บอกดีๆอ่ะ คุณให้ไปปุ๊บ คุณได้กลับมาศูนย์บาท คุณรู้สึกว่านั่นคือการที่เป็นคนดี ฉันให้ตรงๆ แล้วฉันไม่ได้อะไรในขณะที่คนบางคนให้แค่ยี่สิบบาท ได้กลับไปเป็นร้อย เพราะหัวใจคุณคือการลงทุนส่วนหนึ่งนะ ที่คุณบอกว่าคุณยินดีจะซื่อสัตย์กับเขาอ่ะ คุณยินดีจะทำทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะ คุณยินดีจะยอมจะเป็นอะไรก็ได้เพื่อเขาอ่ะ คุณลงทุน ลงทุนเวลาด้วย แต่การลงทุนของคุณนั้น มันลงทุนด้วยความคาดหวังในสิ่งซึ่งควรจะได้รับกลับมาว่า มันควรจะไม่แย่ขนาดนั้น มันควรจะไม่ห่วยขนาดนั้น มันควรที่จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ดีกว่าแกนอกใจฉัน ดีกว่าแกไม่แคร์ฉัน ดีกว่าแกไปสนใจเมียน้อย เมื่อคุณรักด้วยหัวใจที่มีความคาดหวังเป็นทุนเดิม แต่คุณไม่อยากที่จะเจ็บ เพราะการกระทำคนที่ควบคุมไม่ได้ ทำยังไงอ่ะ คุณถึงจะไม่เจ็บได้อ่ะ แต่คุณลงทุนไปแล้วอ่ะ มันไม่ทันแล้วอ่ะ ทุกมนุษย์ที่คาดหวัง แล้วก็กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวที่จะล้มเหลว เราจะพยายามควบคุมสิ่งนั้นครับ แผนบริษัท แผนองค์กรอ่ะ เฮ้ย มันต้องควบคุมแผนนะ ไม่งั้นมันจะนอกลู่นอกทาง ไม่งั้นมันจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังนะ มัน มันจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายของพวกเรา อันนั้นแผนครับถูกต้อง แต่พอมาใช้กับมนุษย์ มันต่างกัน คุณพยายามจะควบคุม เฮ้ย อย่ากลับดึกไปนะ เนี่ยฉันก็เป็นห่วงเธอ มีใครเข้ามาคุยหรือเปล่า นะอ่ะผู้ชายบางคนก็ควบคุมแฟน เฮ้ย ฉันห่วงเธอ ฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่ง ผู้หญิงบางคนก็ส่งไลน์ ไลน์ตาม ไลน์ตาม ทุกอย่างเราทำเพื่ออะไร เรากันไม่ให้ตัวเราผิดหวัง เพราะถ้าผิดหวังเราจะเสียใจ เราจะเจ็บหนักมาก นั่นคือก้อนใหญ่ๆของผู้หญิงที่เราเรียกว่าผู้หญิงอะไร ที่ลงทุน และผู้หญิงที่ลงทุน เมื่อกี้เป็นข้อสรุปคือ มักจะเป็นผู้หญิงที่ดี ผู้หญิงไม่ดีก็แปลว่าอะไรง่ายๆ เมื่อกี้บอกผู้หญิงดีคือลงทุน ผู้หญิงไม่ดีคือ ไม่ลงทุน ไม่คิดมาก ไม่ซีเรียส ไม่อะไร คาดหวัง การที่คนคนหนึ่งไม่อยากลงทุนมาก ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องนอกใจ อย่างหนึ่งที่เขารู้คือ ฉันจะไม่เอาใจไปคาดหวังกับผู้ชายคนนั้น หรือผู้หญิงคนนั้น เพราะฉันอาจจะมีความรักในรูปแบบที่ ฉันไม่คาดหวังก็แบบโอเคฉันรักในแบบที่เขาเป็นอ่ะโอเคเขาอยากไปเที่ยวเพื่อนไปเต็มที่เลยอ่ะเอ้ยเขาจะเงียบไปโอเคแล้วแต่เธอ ถ้าเครื่องหมายเท่ากับเรียงมาตั้งแต่ต้นคุณจะรู้ว่าผู้หญิงที่ไม่ดีในนิยามของพวกเราหลายๆคนก็คือ คนที่ไม่ลงทุน คนไม่ลงทุนก็จะไม่ค่อยคาดหวังโค้ชกำลังจะบอกให้พวกเราอ่ะไม่ต้องจริงจังกับความรักนั่นเลยคะไม่ได้แปลอย่างนั้นครับสิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่า คนเราที่จะรักจริงๆอ่ะ รักแบบไม่คาดหวังอ่ะ นั่นคือรักแท้ มันน้อยมาก แน่นอนคุณคงไม่เป็นแค่แบดเกิร์ลที่แบบไม่ต้องทุ่มเทอะไรรักแท้ก็คือ ทุ่มเทด้วยและไม่คาดหวังด้วยผู้หญิงดีคือลงทุนด้วยคาดหวัง ผู้หญิงไม่ดีคือลงทุนเอ้ยไม่ลงทุนเลยเลยไม่คาดหวังแล้วผมถามว่าเฮ้ยแล้วถ้ามีผู้หญิงที่ลงทุนนะแล้วไม่คาดหวังอะไรเลยอ่ะเขาจะเรียกว่าโคตรดีป่ะ